อยู่ในกลางคืนนะได้
เราหวัดดีไม่รู้อ่ะไม่รู้อะไรหรอกเนี่ยว่าจะเล่นอย่างเงี้ยมันกลางคืนนะ
เอาเจล
เรียกไปก็ไม่ขานรับอ่ะ ไม่รู้ยังไม่รู้อีกยังไม่รู้ตัวอีก
กล้องมาดิกล้องอ่ะ
ต้องทำไม
ทำเอาถ่ายจ้ะ
ยังไม่รู้ตัว
อ้าวเอ้ย
หวัดดียังไม่รู้อีกอ่ะ
ไม่ได้มอง
ไอ้4 กิโล
ประธานอภัยประธานอภัยไม่ได้มอง
เอ้นั่นน่ะท่อหด
เอาของที่ไป เค
เช้ามันลื่นแต่จะไปไม่รอด
หมดตรงแดดแล้วมันอยู่ในโลก
เลยเวลา
คนมา
ครับผม
แท็กซี่มายังไม่ถึง
เอาเลย
มาไม่ถูก
เอามานี่รอเขาหน่อยแล้ว
ครับเดี๋ยวอาจารย์มา เช้าได้ เช้า20 คะแนน
เช้า
ยัง
จ้าจ้า
พอแล้วเหนื่อย
จ้า
ไก่
นั่งหมดเหรอ
ไม่เป็นไรงั้นเอารถผมอีกคัน
รถอาจารย์มันทุกคนไปก็ได้ของไหนนี่ถ้าไปหมดก็ไป โอ้มันไกลนะอาจารย์
กิโลนึง
พูดใกล้
นู้นเดินเข้าไปเนี่ยก็ประมาณ
กิโลนึงอ่ะ
10 นาที รถไปแหละจอดหน้าบ้านเขาลงไป
ให้ใส่เกะกะแล้วก็ให้ใส่
ไปแล้ว
อันนี้เดิน
เอาแล้วหาย
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ประธานครับ อันนี้ท่านอาร์พีเคโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้านอาจารย์อุปนายกอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อีกคนนี้อะไรเป็นคนที่ส่งเรื่อง
ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้กันนะครับ
ผม
เดี๋ยวทำ เดินไปตรงไหนครับ
แต่มองดูได้ทำความสะอาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ได้เรื่อง
เราได้
ดีให้เขารอที่ห้อง เต็ม ครับเดี๋ยวให้อาจารย์นะครับเปิดห้องก่อน
ให้ครับพี่เคสพื้นที่ดีกว่าครับ
แล้วนะ
ดูจ้างดูจ้างไปป่ะดูจ้าง ไปไหม แสกกัน
เขาบอกชื่อรู้แหละ บอก รู้แล้ว
ตัวนี้ เล่นก็พูดอย่างเร็วเลย เวลาเพื่อนมาที่บ้านนะ
อาจารย์ถามจริงๆอ่ะเขาอัดเทปไว้เปล่าเนี่ย นะ อัดเทปไว้เปล่า เอาวันไหนเทปยืดจะโดนนะบอกให้นะ
วสอง
พูดหยุดบ้างนะพูด
อยู่บ้าน
SBV test ให้ลุงดูเลยไหม test ให้ลุงดูเลยไหม
พี่ชิน พี่ชิน แป๊บนึง
อาจารย์ของผม
อยู่กันมาตั้งนานนะ
อาจารย์
ครับและสัญญาณเลข ขับรถอยู่ออกอากาศด้วย KW43 ที่สแตนดาร์ดรุ่น E240 ครับ สายปาก CD22E ครับสายนำสัญญาณ LC8 ครับ 06 เมตรครับ QRU78 ครับ
เอาหลบรถนะครับ
หนุ่ม
เดี๋ยวไม่ได้บุญใครถือหนักได้บุญหนักนะได้บุญมาก
SBV
ใครถือน้อยบุญน้อย
เอาบุญน้อยๆแต่กินนาน
ถือไปขวดเดียว
ระวังองแตกนะลูก
เก๊กกระโดดเก๊กกระโดด
รถมารถมาเด็กๆอย่าวิ่งนะลูกรถมานะ
ไม่ว่าหมาเยอะ
หลบรถหน่อย หลบรถหน่อยช่าง
SBV กุญแจรถตู้อยู่ไหน
ก็คนเต็มแล้วเดี๋ยวของเข้าไปก่อน
ไม่ใช่แล้วเขา
อยู่ของวันนี้กุญแจรถผมติดไปกับของหรือเปล่านะ
แล้วก็
อาจารย์อยู่ตรงประตูข้างซ้ายครับไม่ได้เอามา
ได้ก็ผมก็ส่ง
ประตูไหนนะ ไอ้ประตูที่จะขนของมาด้านซ้ายครับ ตรงตู้ลำโพงอะครับ
ต้องออกอย่างเดียว
เห็นอยู่เมื่อกี้ครับ
เพราะว่า
ดูที่ครับเนี่ย
อยู่ข้างใน
บ้านยายเนี่ย
โอ้
แล้วนี้สอบแล้วยังโรงเรียนสอบแล้วยัง
สอบแล้ว2 วันเลย
อะไร
พูดกับลงเด็ก
เด็ก
พูดสวย
เด็กสอง เด็กผู้หญิงไม่เคยเห็นเลย
คุณยายครับวันนี้ทางสมาคม เพื่อสื่อสารเพื่อการพัฒนา และก็ชมรมวิทยุ สื่อสาร จิตอาสาเพื่อนพัฒนานะครับกรุงเทพมหานครนะฮะก็คือตอนนั้นที่ผมมา ได้มา สัมภาษณ์ยายไปมาสำรวจดูนะ วันนี้ก็พวก พี่ๆแล้วก็ อาจารย์เชิญครับเชิญด้านในนะ
ช่วยเก็บสิ่งหน่อยดิ
พี่เข้ามาด้านในครับพี่เข้ามาด้านใน
ดีใจมากค่ะ
ครับ
ครับสิ่งที่เรามาให้นี่นะครับ อย่าถือว่าเป็นการดูถูกหรืออะไรเลยนะครับ
ไม่ค่ะ
เราคิดว่าเราแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกัน เราก็แบ่งปันซึ่งกันและกัน ที่ในฐานะที่เรามีอาจจะมีมากกว่า เราก็ เฉลี่ยมาให้นะครับ แล้วก็ของที่เราให้มาเนี่ยก็พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ เพราะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย การที่เราไปเดินหาซื้อบางทีก็อาจจะลำบากนะครับ เราก็เก็บเอาไว้ใช้ ในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับ อย่าเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกก็แล้วกัน เพราะพวกเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าองค์กรหรือสมาคมอะไรที่จะ จัดสรรให้นะเพียงแต่ว่าเรามาเห็นความยากลำบาก เราก็เพียงแต่ ชักชวนเพื่อนๆกันมาเอามามอบของมามอบให้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสข้างหน้าถ้าเราอาจจะมีมาเพิ่มให้อีกนะครับ ถ้ามีโอกาส
ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ ทำกิจการอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์มามอบตรงนี้
อาจารย์ครับ อาจารย์มอบเลย
เอาละใครก็ได้มอบ
ใครก็ได้ครับ
ไม่พี่ดีกว่า พี่ดีกว่าพี่ดีกว่า ครับพี่ดีกว่า คุณยายมานั่งตรงนี้เลยครับคุณยายนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวพอดีจะให้ท่านประธานนะได้มอบ
เอาหลายคน
ได้มอบสิ่งของนะครับ ยังไงก็ ท่านประธานก็เป็นตัวแทนนะครับ
ครับพี่ คนละชิ้นสองชิ้น
ช่วยกัน
โอ้โหจะไปไหนครับผู้สูง คนละชิ้นสองชิ้น
ไม่เราประเภท อยู่ข้างหลังก็ได้
นะครับคนละชิ้นสองชิ้นนะครับช่วยกัน
กันครับคนละชิ้นสองชิ้นครับ
คุณยายใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ทำไมมองไม่เห็นฉันเลยครับ
ครับครับ ไม่เห็นนะ หมด เป็นส่วนหนึ่งนะครับของที่เพื่อนสมาชิกนะฮะที่ใน นะฮะ รอดนะ
พูด my god
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ครับ
ยายก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
นอนดีกว่านอนดีกว่า
เล็ก ดูยายไหมลูก
อย่าอยู่กับยายให้ยายลำบากกว่านี้อีกอะ
ยายลูกก็ดูใครอะ
เอา
ขอนั่ง
เข้ามาครับ
อาจารย์ไปไหนอาจารย์
อาจารย์ครับ
อะไรเนี่ยกองข้างหน้าเนี่ยยกให้ยายให้หน่อย
อ๋อไม่หน่อย ให้ เอาอยู่ไหนละข่าวข่าวเล็กจิ้วเดียว
นะครับ
ข่าวเล็กกว่าจิ้ว
ยายจะไหวไหม
ครับวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับอาจารย์ครับ
นี่หุ่นยนต์
ครับ
แล้วหุ่นยนต์
อาจารย์ไปเลย
อาจารย์
อาจารย์นะ
ฮะ
อาจารย์เนี่ย
อาจารย์
อาจารย์หาย
ยนต์หายไป
คุณก็เอาเลยคุณก็อะไรฮะ เอาเลย
ครับคุณยายครับ ครับ
ท่านมาด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อาจารย์ไปแล้ว พี่เอาเลย
มาถ่าย ไม่เอาอ่ะ ท่านอาดีกว่าท่านอาเนี่ย
มาผม
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่เป็นไร
ครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่ถอดรองเท้าอ่ะนะ ยายไม่ไหน ครับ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  ตอนนี้หนักหน่อย
ท่านอาเหมาหมดเลยน่ะน้ำปลาน้ำมัน
เอาให้หมดเลยครับ
ครับครับ
หนูก็มี
ฮะ มีนมได้ นมเหรอ
นมของตัวเอง
พอสังเขปพอสังเขป ครับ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 
เอาละ
แค่นี้นะ
ครับเอาน้ำปลาด้วยครับน้ำปลาน้ำมันฮะน้ำปลา
สองอัน
สบู่
สบู่น้อยโคม
ครับของส่วนนี้นะฮะที่
ครับครับ
เพื่อน
แล้วหนูเรียนชั้นอะไรครับ
พี่น้องครับ
ป2/4
ที่พี่น้องนำมาให้ตอนนี้เป็นของคุณยายแล้วนะครับ
หลายวันเลย
มอบให้คุณยายแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วตัวนี้ทำอะไรอ่ะ
นวด คนนี้นวด คนนี้อยู่พักแต่หนูไปเรียน
นวดไหวอ่ะยังนวดไหวอ่ะเนี่ย
ขนาดหนูยังนวดเลยขนาดหนูยังนวดเลย
คนเก่าๆเราไปนวดเขาไม่ถึงใจถึง
ครับครับครับก็ รายได้เป็นไงรายได้เป็นไง
พอกินไปวันๆพอเลี้ยงหลาน
นี่หลานหรือเหลนเนี่ย
เหลนค่ะ
ต้องเป็นเหลนดิหลานรุ่นยายนี่มีหลานนี่ไม่ใช่อะนะต้องเหลนแล้ว
เดี๋ยวพ่อหนู เดี๋ยวแม่หนูก็เอาเทปเหล็ก
ต้องมาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกแล้วมาเลี้ยงหลานแล้วต้องมาเลี้ยงเหลนอีกใช่ไหมคนรุ่นนี้นะ
เจ็บว่ะ
เรียนให้เก่งๆนะครับ โอเคครับคุณยายลาแล้วครับครับ